สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลองสร้างแผนเก็บเงินเกษียณโดยใช้ Excel กัน โดยสิ่งที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือปลายทางที่เราอยากได้ของวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราระหว่างทางตอนสร้างไปด้วยกัน เดี๋ยวผมจะอธิบายแต่ละส่วนไปในตัวเลย ทีนี้เรามาลองดูกันว่าองค์ประกอบของสิ่งที่เราอยากได้มีอะไรบ้าง คือโดยไอเดียก็คือเราจะมีเริ่มต้นจากอายุปัจจุบันว่าปัจจุบันเนี้ยเรามีเงินเท่าไหร่ และเราแต่ละปีเราลงทุนเพิ่มขึ้นปีละเท่าไหร่ แล้วก็ได้ผลตอบแทนเป็นยังไง และณสิ้นปีเราก็จะมีเงินรวมกันเป็นเท่าไหร่ จากนั้นก็ไล่ไปแต่ละปีจนอายุเกษียณ เช่นเกษียณ 60 เราก็จะมาดูได้ว่าโอเคณเกษียณเรามีเงินเท่าไหร่ละ นอกจากนั้นผมก็จะสร้าง Chart เพื่อมาเปรียบเทียบให้เห็นว่า Chart นึงก็บอกว่าอันนี้คือเงินที่เราใส่เข้าไปนะ แต่อีกอันนึงก็คือ เงินที่เรามีณวันนั้น ซึ่งจะเห็นว่ากราฟมันค่อนข้างห่างกัน ซึ่งส่วนต่างตรงนี้เกิดจากผลตอบแทนการลงทุน ซึ่งเดี๋ยวเราทำไปก็จะเห็นภาพมากขึ้นนะครับ โอเค งั้นเรามาลองลงมือทำกันเลย เริ่มจากสร้างชีตใหม่กระดาษเปล่าเลย ทีนี้เราก็จะเลียนแบบตารางแบบเมื่อกี้ก่อน ผมขออนุญาต Copy หัวตารางมาเลยเพื่อความรวดเร็ว อันนี้สุดท้ายยังไม่ต้อง ก็คืออันนี้ขอเปลี่ยนเป็นคำว่าอายุแทนละกัน จะได้เข้าใจมากขึ้น ทีนี้ส่วนแรกที่เราต้องทำก็คือแถบข้างบนว่าเรามีสมมุติฐานอะไรบ้าง ก็จะมีเรื่องอายุปัจจุบัน มี เงิน ผลตอบแทนลงทุน แล้วก็ ลงทุนต่อเดือน แล้วก็เอาแค่นี้ก่อนเป็นจุดเริ่มต้น สมมุติว่าตอนนี้ผมอายุ 30 โอเค ขอขยายกล่อง แล้วก็ตีกรอบนิดนึง จะได้ เพื่อความเรียบร้อย เดี๋ยวขอ อันนี้ไปด้านขวา สมมติอายุ 30 เพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นของตรงนี้ก็คืออายุ 30 ผมก็จะใช้เท่ากับช่อง B2 คือมีอายุนี้อยู่ อ๋อ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือ ปัจจุบันมีเงินเท่าไหร่ หรือทรัพย์สินรวมกันนะครับ ทรัพย์ สิน ปัจจุบัน มูลค่าทรัพย์สินปัจจุบัน โอเค สมมติเริ่มต้นที่ 100,000 บาท 100,000 โอเค แก้ format นิดนึง เพราะฉะนั้นเงินต้นงวดของจุดเริ่มต้นของเราก็คือ 100,000 บาท ทีนี้เราก็จะมีสมมุติฐานเพิ่มเติมเรื่องการเก็บเงินเพิ่มเติมในแต่ละเดือน สมมุติเราบอกว่า 5,000 บาท ก็เงินลงทุนเพิ่มก็คือ อันนี้คิดแบบเป็นต่อปีเลยก็คือ 5,000 คูณ 12 ก็คือ 60,000 บาท ต่อมาก็คือผลตอบแทนลงทุนถ้าเป็น 8% แล้วก็ใส่ 8% ตรงนี้ ผลตอบแทนลงทุนก็คือเป็นเงิน ของที่เราเก็บได้ทั้งหมดมา คูณด้วย 8% ตรงนี้ เราก็จะได้เงินปลายงวดออกมาเป็น เท่านี้ โอเค อันนี้เดี๋ยวอันนี้เผื่อไว้ตอนหลังเดี๋ยวเราค่อยมาใส่ก็ได้ฮะ ทีนี้ต่อไปก็คืออายุ 31 32 ไล่ไป ผมก็จะเอาโลก่อนหน้าบวก 1 แล้วก็ Copy ลงมาเลย ก็จะเอาสักถึง 60 แล้วกัน ทีนี้เงินต้นงวดของอายุ 31 ก็จะเท่ากับเงินปลายงวดของตอนอายุ 30 เนาะ เงินลงทุนก็จะเหมือนเดิม แต่ทีนี้จะมีปัญหาว่าเวลาเรา Copy สูตรลงมา เซลล์มันก็ขยับด้วย วิธีแก้ปัญหาเพื่อให้การ Copy เนี่ยมันไม่ขยับไปไหน ก็เราสามารถทำได้โดยการเติมเครื่องหมายดอลลาร์แบบนี้ ไว้ที่หน้าและหลังของตัวอักษร เวลาเรา Copy มาปุ๊บมันก็จะไม่ขยับตามแล้ว หรือเรามี hotkey สำหรับเรื่องนี้เหมือนกัน ก็คือ กด F4 มันก็จะมีการล็อกเซลล์รูปแบบต่างๆ โดยในที่นี้เอาแบบ เดียวไปก่อน ก็คือล็อกแบบไม่ว่าขยับซ้ายหรือขวาก็จะไม่มีการเลื่อนตามเลย ผลตอบแทนลงทุนเหมือนเดิม แต่ก็ต้องล็อกเซลล์เหมือนเดิมด้วย ตรงช่อง 8% ตรงนี้ ผมกด F4 เพื่อความรวดเร็ว ปลายงวด อันนี้ไม่เป็นไร ไม่ต้องล็อกเซลล์เพราะว่าต้องการให้มันขยับลงมา จากนั้นผมก็จะทำการ Copy สูตรทุกอย่างลงมา โดยกด Ctrl D มันก็จะ Copy ทุกอย่างลงมาเรียบร้อย ขอปรับ Format นิดนึง กดลูกน้ำตรงนี้ หรือว่า กด Hotkey คือ Ctrl Shift เลข 1 ได้เหมือนกัน แล้วก็ปรับทศนิยม โอเค อันสุดท้ายเงินที่ใส่เข้าไป อันนี้เพื่อไว้เดี๋ยวเอาไว้พลอตกราฟตอนสุดท้าย จะได้เปรียบเทียบให้เห็นภาพนะครับ ว่าผลตอบแทนลงทุนมันมีผลกับเราขนาดไหน อันนี้ก็ง่ายๆ เงินที่ใส่เข้าไป เคสแรกก็คือ เงิน สมมติว่าเงินต้นคือเงินที่ใส่เข้าไป กับเงินลงทุนเพิ่มก็จะได้มา 160,000 แต่ของปีต่อไปก็คือเงินที่ใส่เข้าไปของปีทั้งหมดของปีก่อนหน้าบวกกับ เงินลงทุนเพิ่มของปีนี้ ก็จะได้เลขแบบนี้ ผมก็จะก๊อปลงมา ก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้แล้ว ขออนุญาตตีตาราง นิดนึงเพื่อความเรียบร้อย โอเค ทีนี้ถ้ากลับไปดูชีตแรกที่เป็นต้นฉบับ เราก็จะมีเงื่อนไขบางอย่างเพิ่มเติม เพื่อให้มันสมเหตุสมผลมากขึ้น เช่น เงินลงทุนเพิ่มตอนนี้ในแต่ละปีเราลง 60,000 บาท ทั้งตั้งแต่อายุ 30 ยัน 50 เลย ทีนี้มันก็อาจจะไม่ make sense เท่าไหร่ เพราะว่าแต่ละปีเราเงินเดือนเพิ่มขึ้น เราอาจจะต้องการเก็บเงินเพิ่มขึ้น โอเค ผมก็จะเพิ่มเงื่อนไขอีกอันหนึ่งก็คือ ลงทุนเพิ่มปีละเท่าไหร่ อย่างเช่นในเคสเนี้ยผมบอกว่าลงทุนเพิ่มเดือนละ 1,000 บาท 1 ปีก็คือ 12,000 บาท โอเค นี้ขอปรับ format ตีตาราง ตัวหนาหน่อย โอเค เพราะฉะนั้นลงทุนเพิ่มในแต่ละปี ผมก็จะไม่ใช้แค่ 5,000 คูณ 12 เฉยๆแล้ว แต่ผมจะในปีที่ 2 ผมก็จะบวก 12,000 เข้าไปอีก ทำนองเดียวกันอายุต่อไป ผมก็ใช้ปีแทนที่จะทำแบบนี้ ผมก็จะใช้ปีก่อนเป็นเลขอ้างอิงแทน เพราะว่าแต่ละปีเราก็ลงทุนเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ก็คือบวกกับอันนี้แล้วก็ล็อค Cell ด้วย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะกำลังจะก๊อปสูตรลงมา ก็ก๊อปสูตรลงมา ก็จะเห็นว่าในแต่ละปีเราก็ลงทุนเพิ่มปีละ 12,000 แล้วทีนี้ ปัญหาต่อมาก็คือมันก็จะไม่สมเหตุสมผลอีก เพราะว่าเราเพิ่มปีละ 12,000 ไปจนถึงเป็นหลักแสนต่อหลายแสนต่อปีเลย ก็คือเป็นไปอาจจะยากสำหรับบางเคส เราก็เลยอาจจะมีเพิ่มเงื่อนไขนิดนึงว่า เราจะลงทุนเพิ่มขึ้นจากปีก่อนจนถึงอายุเท่าไหร่ ผมก็ขอก๊อปมาเหมือนเดิมแบบนี้ ขอก๊อปมาก๊อป format จะได้เหมือนกันสมมติเป็นแบบนี้ ทีนี้ผมก็จะเพิ่มเงื่อนไขว่าถ้าเกิดอายุเท่ากับเกิน 35 ไปแล้วเนี่ย ไม่ต้องเพิ่ม 12,000 เหมือนปีก่อนหน้าแล้ว เพราะฉะนั้นผมก็จะเพิ่มเงื่อนไขแบบนี้ อย่างแรกคือใช้คำสั่ง if เพื่อเช็คเงื่อนไขว่าตอนนี้อายุเราเกิน 35 หรือยัง โดยผมก็จะบอกว่าด้านซ้าย ถ้าด้านซ้ายน้อยกว่าเท่ากับ 35 อย่างเคสนี้คือ 31 31 น้อยกว่า 35 ก็ให้ทำแบบเมื่อกี้เลย คือเติม 12,000 เข้าไป แต่ถ้าเกิดว่าเกิน 35 ไปแล้ว ก็คือไม่ต้องเพิ่มจากปีก่อนหน้า เราก็แค่ Copy เงินลงทุนเพิ่มของปีก่อนหน้าได้เลย ก็สามารถใช้งานได้ปุ๊บขอโทษครับโอเค แต่ทีนี้มันก็จะแบบลองก๊อปลงมาว่าใช้ได้ไหม ก็จะมีปัญหานิดนึง เมื่อกี้ทำไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ เดี๋ยวขอแก้เป็นเอาอันนี้เป็นต้นฉบับดีกว่า if อันอายุ น้อยกว่าเท่ากับด้วย น้อยกว่าเท่ากับ 35 ล็อค Cell ให้ทำแบบเมื่อกี้คือเอาปีก่อนหน้าแล้วก็บวก 12,000 แต่ถ้าอายุเกิน 35 ไปแล้ว ให้อ้างอิงจากปีก่อนหน้าไปเลย ไม่ต้องทำอะไรเพิ่ม โอเค แล้วผมจะก๊อปสูตรย้อนขึ้นมา แล้วก็ก๊อปทุกอย่างลงมา ก็จะได้แล้ว ทีนี้ก็จะเห็นว่า โอเค เราจะเพิ่มปีละ 12,000 12,000 12,000 จนอายุ 35 ก็หยุดเพิ่มแล้ว แล้วก็เก็บต่อไปเรื่อยๆ ทีนี้ ก็อาจจะไม่ใช่ทุกคนที่ ทำงานไปจนถึงอายุ 59-60 พอถึงจุดหนึ่งเราอาจจะไม่ได้มีเงินมาเติมเพิ่มแล้ว สุดท้ายผมเลยอยากจะเพิ่มเงื่อนไขอีกอันหนึ่งก็คือ หยุดเติมเงินตอนอายุ เท่าไหร่ งั้นขอก๊อปนี้นิดนึง ก๊อป format ลงมา โอเค สมมติว่าในเคสนี้ผมบอกว่าอายุ 50 ก็ไม่ต้องเติมเงินแล้ว ผมก็จะเพิ่มเคสเงื่อนไขซ้อนทับอันนี้ไปอีกอันหนึ่ง ก็คือ ถ้าอายุ คืออันนี้เนาะ มากกว่าเท่ากับ 50 ก็ให้ช่องนี้เป็น0ไปเลย แต่นอกนั้น ให้ทำเหมือนเดิม โอเค ก็จะเห็นว่าพออายุ 50 ปุ๊บ ก็กลายเป็น0แล้ว ก็คือไม่เติมเงินเพิ่ม แต่เราก็ยังมีผลตอบแทนจากไอ้ผลการลงทุน 8% อยู่ ก็จะทำให้เงินก็ยังเติบโตไปได้เรื่อยๆ พอเราได้แบบนี้แล้ว เราก็สามารถลองปรับเลขเล่นได้ เช่น ถ้าลงทุนเพิ่ม เป็นเดือนละ 7,000 เป็นยังไง ก็จะเห็นว่าก็เงินก็จะเปลี่ยนทันที อ้อ มันก็ลืมอีกอันนึง ก็คือจำนวนเดือนลงทุนต่อปี อันนี้คือไว้เคสสำหรับคนที่มีโบนัส เพราะว่าถ้าสมมติแต่ละคนมีโบนัส บางทีอาจจะอยากลงทุนเพิ่มเติม ก็ขอแก้ไขสูตรตรงนี้นิดนึง คือจากคูณ 12 ตรงนี้ ก็มาคูณจำนวนปี อันนี้แทนล็อค Cell ด้วย อันนี้ด้วยก็ โอเค อันนี้ไม่เป็นไร เพราะว่าเราใช้ปีเริ่มต้นเป็นอ้างอิงอยู่แล้ว ไม่ได้มีผล ทุกอย่างก็อัปเดตเรียบร้อย ทีนี้เหลืออะไรบ้าง ตัวเลขเรียบร้อยแล้ว ขั้นต่อไปก็คือเรื่องการสร้างกราฟ เพราะว่าตอนนี้เรามี ข้อมูลเรียบร้อย สิ่งที่เราอยากสร้างกราฟก็คือ ประกอบไปด้วย2ส่วน ส่วนแรกคือ เงินที่เราเติมเข้าไปทั้งหมด อีกส่วนหนึ่งคือทรัพย์สินของเราทั้งหมด คือกราฟสีน้ำเงินตรงนี้ เราจะมาลองสร้างกราฟดูกัน สิ่งที่ทำได้ก็คือเราก็ลองลากคลุมทั้งตารางเลย และ ในเคสนี้เราต้องการเป็น line chart หมายถึงเส้นกราฟเส้นนะครับ ก็สร้างมา อาจจะเปลี่ยน format ได้ที่ chart design ผมชอบสีดำ แต่ทีมันก็หยิบมาทุกอย่างเลยเนาะ แต่เราต้องการจริงๆแค่ 2 อัน แล้วก็คลิกขวา select data ลบทุกอันที่เราไม่ได้สนใจออกไป ก็คืออายุเอาออกไปก่อน เงินต้นงวดไม่ได้สน ลงทุนเพิ่ม ไม่ ผลตอบแทนไม่ แล้วส่วน 2 อันคือเงินปลายงวดกับเงินที่ใส่เข้าไป ก็จะเหลือแค่ 2 เส้นแหละ แต่ปัญหาคือตอนนี้กราฟแนวนอน ชาร์ตแนวนอนยังไม่ได้บอกอายุเป็นเลข 1 2 3 ไปอยู่ เราก็สามารถ edit ได้ตรงนี้ โดยใช้ อันนี้เป็นอ้างอิงแทน พอกดปุ๊บมันก็จะอัปเดตทั้ง 2 อันให้อัตโนมัติเลย เรามาลองดูชาร์ตกัน โอเค ก็จะเห็นเป็นกราฟเปรียบเทียบระหว่าง เงินปลายงวดก็คือเหมือนทรัพย์สินณ อายุตอนนั้นกับเงินทั้งหมดที่เราใส่เข้าไป แต่อันนี้มันก็จะดูไม่ค่อย เรียบร้อยเท่าไหร่ เพราะว่าเลขมันติดกันพึบเลย ถ้าเห็นต้นฉบับเราจะเว้นช่วงทีละ 5 ปีเนาะ เราก็สามารถปรับตรงนี้ได้เหมือนกันโดยการคลิกไปที่แกน คลิกขวา format ก็เลื่อนลงมา มันก็จะมี น่าจะอันนี้ tick mark แล้วผมลองแก้เป็นเลข 5เห็น อ๋อผิดไม่ใช่ฮะ ก็ อ๋ออยู่ตรงนี้ อยู่ที่ label specify interval unit แล้วก็ลอง 5 ปุ๊บ ก็จะเว้นช่วงทีละ 5 ปีละ ก็จะเรียบร้อยขึ้น ก็สามารถ แก้หัวข้อได้ก็คือ เงินลงทุน เปรียบเทียบกับ ทรัพย์สิน ก็จะเห็นเลยสีเขียว เราเติมเงินไปถึงจุดหนึ่งก็สอดคล้องกับที่เราใส่ไป คืออายุ 50 ปุ๊บ เราก็ไม่ได้ใส่เงินเพิ่มแล้ว แล้วหลังจากนั้นก็เลยกราฟก็เลยแบนราบ แต่ถึงอย่างนั้นกราฟสีน้ำเงินก็ยังเติบโตไปได้เรื่อยๆ โอเค ก็เกือบครบแล้ว แต่มีจุดหนึ่งที่ยังไม่ได้ทำ คือถ้าสังเกตตอนที่ผมเลื่อนลงมาแบบเนี้ย ตัวข้างบนน่ะ มันยัง freeze ไว้อยู่ คือมันไม่ได้ขยับลงมาตามช่อง 1 ถึง 2 3 4 ไม่ว่าผมเลื่อนลงไปแค่ไหนก็ยังเห็นอยู่ ตรงนี้เราสามารถทำได้โดยการ จิ้มไปที่เซลล์หนึ่งที่อยู่ใต้จุดที่เราต้องการล็อก จากนั้นไปที่ View แล้วก็ Freeze ตรงนี้ แล้วลองกด Freeze ดู ก็จะเป็นการล็อกเซลล์เรียบร้อยแล้ว ก็จบไปแล้ว ทีนี้ถ้าลองทำตามก็สามารถลองปรับเลขเล่นดูได้ เช่น ถ้าเกิดเปลี่ยนผลตอบแทนเป็น 10% ลองดูเป็นยังไงกัน โอ้ ผิดผิดอันนี้ 1,000% 10% อ่ะ ต้องให้ดู before ก่อน before ก็คือเลขอยู่ที่ประมาณ 14 ล้าน after 10% ปุ๊บ 14 ล้านกลายเป็น 22 ล้าน แล้วถ้าเป็น 12% คือกราฟเขียวก็จะเท่าเดิม แต่สีฟ้าจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ 34 ล้าน ก็คือผลตอบแทนลงทุนก็มีผลเยอะ หรือทำนองเดียวกัน ถ้าเราสามารถเก็บเงินเพิ่มขึ้นได้ เช่น ลองนี้ลองเปลี่ยนเป็น 10,000 อ่ะ ก่อนเปลี่ยนคือ 14 ล้าน พอเปลี่ยนปุ๊บ กลายเป็น 22 ล้านเลย ก็ลองขยับดูได้ ก็คิดว่ามันให้อะไร ให้เราเรียนรู้อะไรบางอย่างเหมือนกันจากการคำนวณตรงนี้นะครับ เราจะได้วางแผนเก็บเงินได้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะได้เรียนรู้ 2-3 อย่าง อย่างแรกคือเรื่องการล็อค Cell ถ้าล็อค Cell เรา Copy ไปตรงไหน มันก็จะไม่ขยับตาม อีกอันนึงก็คือการสร้าง Chart โดยเลือกเฉพาะส่วนที่สนใจ และก็สามารถปรับแกนให้เว้นช่วงได้ตามที่เราต้องการ และก็สุดท้ายก็คือเรื่องการ freeze panel ไม่ใช่อะ freeze pane ก็คือการล็อก row หรือล็อกตำแหน่งที่เราอยากให้ค้างไว้ไม่ว่าเราจะเลื่อนไปไหนก็ตาม ก็ลองทำได้ แล้วก็ถ้าติดตรงไหนก็สามารถพิมพ์สอบถามได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ